จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 210 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลั่นหลั่นเองก็เป็นเช่นนั้น นางได้มาแค่28ดวงเท่านั้น หากไม่ใช่พ่อหลัวซิวให้นางยืมมามากมายขนาดนี้ ไม่แน่ว่านางก็อาจจะเป็นอันดับสุดท้าย 50 ดวง 48 ดวง 40 ดวง 52 ดวง ต่อจากนี้ทั้งหมดมี 45 ดวง นี่จึงทำให้หลัวซิวกับหลันหลันหัวใจเต้นโครมคราม ก่อนหน้านี้หลัวซิวตั้งใจว่าจะออกมาใช้เพียง50กว่าดวงเท่านั้น ทว่าหลันหลันนั้น ยิ่งกว่า นางมีแค่ 28 ดวงเท่านั้น ทว่าคนเหล่านี้ถูกสอบถามว่าได้หัวใจปีศาจพวกนี้มาได้อย่างไร ม่อเทียน 83 ดวง ผู้อาวุโสคนหนึ่งตะโกนขึ้น สีหน้าของหวังเฉวียนหนักแน่น ยังมีคนที่สามารถได้มากมายขนาดนี้แล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนที่สังหารลูกศิษย์ของเขา หวังเฉวียนกับผู้อาวุโสตรวจสอบหัวใจปีศาจอย่างละเอียด ในไม่ช้าสีหน้าของผู้อาวุโสเหล่านั้นกับหวังเฉวียนก็เปลี่ยนไป แม้ว่าพวกเขาแสดงออกว่าสุขุมมาก แต่ในสายตาของหวังเฉวียนเต็มไปด้วยความโมโหที่ไม่สามารถเก็บซ่อนเอาไว้ได้มิด ด้านบนหัวใจปีศาจพวกนี้มีสัญลักษณ์ที่พวกท่านทิ้งเอาไว้ใช่หรือไม่ ก่อนจะเข้าไป เพราะในหัวใจปีศาจกับ4คนนี้คน50ดวง ไม่ผิดเป็นข้าที่สังหารลูกศิษย์คนหนึ่งของท่าน ก็ทำอย่างไรได้ก็เขาคิดจะสังหารข้าก่อนข้าแค่ทำเรื่องที่คนทั่วไปทำกัน ม่อเทียนกล่าวเสียงเรียบ ม่อเทียนเป็นชายหนุ่มหน้าตาธรรมดา และในเวลานี้เขาทำให้หลัวซิวรู้สึกเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง เขานึกไม่ถึงแล้วว่าม่อเทียนจะกล้ายอมรับ อีกทั้งยังตบหน้าตำหนักเทพยุทธ์อีกฉาดหนึ่งด้วย เจ้า หวังเฉวียนโมโหจะพูดอะไรไม่ออก แต่เขากลับไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากพวกเขาช่วยลูกศิษย์4คนนั้นทำเรื่องผิด ถูกผู้แข็งแกร่งที่อยู่ข้างเขาจับตามองเอาไว้แล้ว ผู้อาวุโสเต็ง เคยบอกว่าการเกิดการทะเลาะวิวาทในที่นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ ข้าสังหารลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านแล้วได้หัวใจปีศาจ50ดวงจากบนตัวเขา ซึ่งนับว่าเป็นของของข้า หากท่านจะจัดการตามการละเมิดกฎแล้วก็ข้าก็ยอมรับเช่นกัน ม่อเทียนกล่าวต่อยังไม่หวาดกลัวหวังเฉวียนนั่นเลยแม้แต่น้อย หลัวซิวคาดเดา ผู้ชายที่นามว่าม่อเทียนคนนี้ต้องมีผู้หนุนหลังที่ค่อนข้างเก่งกาจเป็นแน่ เฮ้ หวังเฉวียนข่มความโกรธในใจลงไป มองออกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังม่อเทียนคนนี้จะต้องค่อนข้างน่าเกรงขาม เขานำหัวใจปีศาจคนนั้นคืนให้แก่ม่อเทียน ตอนนี้ก็มาถึงตาของหลัวซิว เขาเป็นจุดสนใจที่สุดของการแข่งขันเช่นกัน ทว่าหลัวซิวแสดงออกอย่างเรียบง่าย เขานำหัวใจปีศาจออกมาแค่60ดวงเท่านั้น จำนวนนี้ ทำให้เขาเข้าอยู่ในอันดับที่4พอดิบพอดี อยู่ข้างหลังของหลันหลัน หลังจากหวังเฉวียงตรวจสอบหัวใจปีศาจไม่พบสัญลักษณ์ที่พวกเขาทิ้งเอาไว้ นี่จึงทำให้หวังเฉวียนและพวกค่อนข้างประหลาดใจ ม่อเทียนนั้นก็ขมวดคิ้วเช่นกัน สงสัยเป็นอย่างยิ่ง เขาคิดว่าหลัวซิวลงมือจัดการกับลูกศิษย์ของหวังเฉวียนตอนอยู่ข้างใน ด้วยความสามารถของตนเองได้หัวใจปีศาจมากถึง60ดวง นี่จะเก่งกาจอะไรเช่นนั้น ทำไมข้าได้มาแค่60ดวง พวกท่านต้องถามข้า ลูกศิษย์คงโตของสำนักเทพยุทธ์ได้มาถึง80ดวง กลับไปถามสักแอะ พวกท่านไม่คิดว่าพวกท่านไร้ยางอายไปหน่อยเหรอ โกงอย่างเปิดเผย ให้ลูกศิษย์ทั้ง4ของตำหนักเทพยุทธ์ติด4อันดับแรก ตอนที่เข้าไป จึงให้หัวใจปีศาจกับพวกเขากองโต ตอนนี้ตายไป3คนแล้ว พวกเขาแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนสังหารพวกเขาใช่หรือไม่ ขอเพียงคนที่มีสมองไม่มีปัญหา ก็คงจะมองออกเซียวกล่าวด้วยความสงสัย หลัวเซียว จะอย่าได้พูดจาเร็วไร พูดจาอะไรมันต้องมีหลักฐานหวังเฉวียนกล่าวเสียงเย็นชา เขาเพียงไม่มีหลักฐานมายืนยันตำหนักเทพยุทธ์ก็สามารถเล่นลิ้นได้ หลัวซิวสายหน้าพร้อมประกาศว่าหลักฐานนั้นข้าไม่มีจริงๆหัวใจปีศาจมาร60ดวงนี้เจ้าได้มาอย่างไร เจ้าอธิบายให้ละเอียดหน่อย จะได้ช่วยตำหนักเทพยุทธ์ของพวกเราเข้าใจในกิจกรรมของปีศาจมารด้านในนั้น พวกข้าพวกเจ้าเข้าไปข้างในพร้อมกันเพื่อในการสำรวจหวังเฉวียนซักถาม ไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรเขาไม่ได้ นี่จึงทำให้พวกแข็งแกร่งคนอื่นแอบด่าทอเขาว่าไร้ยางอาย ข้าสร้างค่ายกลภาพลวงตาอันหนึ่งขึ้นมา แล้วใช้ยาร้อยอสูรจำนวนมากมายล่อปีศาจร้าย หลัวซิวกล่าวเสียงเรียบ สร้างค่ายกลภาพลวงตาบริเวณใดหวังเฉวียน สงสัยเป็นอย่างยิ่ง แม้เขาจะมองไม่ออกว่าหัวใจปีศาจพวกนั้นมีปัญหา แต่เขากลับค่อนข้างสงสัยว่าหลัวซิวสังหารลูกศิษย์ของเขา เป็นเพราะว่าตอนนี้ยังมีหัวใจปีศาจของลูกศิษย์อีก2คนที่ยังไม่เจอเบาะแสแน่ชัด หุบเขาแห่งหนึ่งที่ปลูกต้นไม้สีดำเต็มไปหมด หลัวซิวตอบเฮ้ย นั่นคือหุบเขาหมอกดำ เป็นทางเดียวที่จะไปยังลำน้ำวิญญาณได้ มันเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดที่ลานลันจะได้หัวใจปีศาจมากถึง78ดวงจะพูดปด หวังเฉวียน กล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชา นี่จึงทำให้หลันลันตกใจ เพราะเรื่องที่หลัวซิวพูดเป็นความจริงนางแอบด่าหลัวซิวว่าโง่ไม่คิดว่ามันจะเกิดความขัดแย้งกับคำพูดเท็จของนาง ผู้แข็งแกร่งคนอื่นแอบเกิดความสงสัย ภาพหลัวซิวจัดการลูกศิษย์ของหวังเฉวียนคนหนึ่ง เช่นนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าดีใจยิ่ง หลัวซิวส่ายหน้าพร้อมกับถอนหายใจ ข้าสร้างค่ายกลภาพลวงตาไว้เวลาหลายวัน ในขณะที่สร้าง ข้าก็พบว่ามีปีศาจร้ายจำนวนมากมายผ่านไปจริงๆ แต่ข้าไม่ได้ลงมือ ทั้งพลังของค่ายกลภาพลวงตานั้นของข้าก็มีจำกัด จึงได้เพียงแต่เวลาสั้นๆเท่านั้น ข้าสร้างเสร็จตอน2วันสุดท้าย ตอนที่เวลาของแข่งขันใกล้จบ มีปีศาจร้ายที่แข็งแกร่งมากตัวหนึ่ง พาบริวาร50กว่าตัวเข้ามาในค่ายกลภาพลวงตาที่ข้าสร้างขึ้น ข้าเปิดใช้งานค่ายกลภาพลวงตาตอนนั้น จึงขังเจ้าพวกนั้นเอาไว้ จากนั้นก็โจมตีทีละตัว แต่ว่าปีศาจร้ายที่เป็นหัวหน้าตัวนั้นแข็งแกร่งเกินไป ใช้พลังงานของค่ายกลภาพลวงตาไปจนหมด แต่ก็ถูกค่ายกลลวงตาของข้าทำให้มันบาดเจ็บสาหัส สุดท้าย ข้ากับหัวหน้าตัวนั้นต่อสู้อย่างดุเดือด หุบเขาตัวนั้นถูกทำลายตอนที่ว่าข้าต่อสู้กัน ไม่เชื่อพระท่านก็เข้าไปดูเองข้าขี้เกียจพูดอะไรมาก เรื่องปั้นแต่งเรื่องราวชนิดมันช่างเข้าทางหลัวซิวนัก เขาเล่าเรื่องราว พาผู้ฟังเกิดอาการเคลิบเคลิ้มบางคนถึงกับอ้าปากน้ำลายไหล ในเวลานี้ ลันลันกล่าว ตอนที่ใกล้หมดเวลาแข่งขัน ข้าก็สัมผัสถึงความเคลื่อนไหวรุนแรง เสียงมังกรคำรามแผ่นดินสั่นไหวคล้ายกับรูปแบบการต่อสู้สมองนี้มาก เขาไม่ได้พูดปด ตอนใกล้จะจบการแข่งขัน ความเคลื่อนไหวนั้นรุนแรงมาก ข้าคิดว่าทั่วทั้งด้านในเขตมิติลึกลับก็น่าจะรู้ ม่อเทียนกล่าวเสริมขึ้นมา ม่อเทียนกับคนอื่นก็พากันออกมาเป็นพยาน แม้แต่ลูกศิษย์คนโตของหวังเฉินก็พยักหน้าแทนคำตอบ เช่นนั้น เหตุใดพวกข้าจึงไม่เจอกับหัวใจปีศาจดวงนั้น หากปีศาจร้ายกาจแข็งแกร่งมากหัวใจปีศาจก็จะไม่เหมือนกับปีศาจอื่น หวังเฉวียนยังคงมีความสงสัย หลัวซิวถอนหายใจ หยิบหัวใจปีศาจราชาแมงป่องตัวนั้นออกมา แสงสีเขียวแสบตา คนจำนวนมากต่างก็ตกอยู่ในการลุ่มหลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความบริสุทธิ์และพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ทำให้คนของแดนนิพพานพวกนั้นรู้สึกหวั่นไหว นี่เป็นของล้ำค่าจริงๆหลัวซิวเจตนาปกปิดเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมาก เมื่อเห็นหัวใจปีศาจดวงนี้หวังเฉวียนก็พูดอะไรไม่ออกอีก ทุกคนรู้จักความสามารถใหม่อีกอย่างของหลัวซิว ทุกคนคิดไม่ถึงว่าเขาจะสร้างค่ายกลคุณภาพดวงตาที่ร้ายกาจขนาดนี้ได้ สามารถจับปีศาจร้ายมากมายขนาดนี้ ได้ภายในชั่วพริบตา จนได้หัวใจปีศาจเป็นจำนวนมาก หลัวซิวไม่ได้โง่ หากถูกหวังเฉวียนรู้เข้าว่าเขาสังหารลูกศิษย์อันเป็นที่รักของเขาตายไป2 คนเช่นนั้น อาจจะไม่ยอมให้เขาเข้าแข่งขันอย่างสบายใจไปจนถึงตอนสุดท้าย เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองจะได้รับผลรังสรรค์โดยไม่มีข้อผิดพลาดเขาจะยั่วโมโหหวังเฉวียนไม่ได้ ดูจากหัวใจปีศาจดวงนี้แล้ว ไม่คิดเลยว่าด้านในจะมีปีศาจร้ายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ลูกศิษย์ทั้งสองคนของเจ้าเจอกับปีศาจร้ายประเภทนี้ หากหนีไม่รอดก็นับว่าเป็นเรื่องปกติมาก เหตุใดถึงเอาแต่สงสัยว่าคนอื่นฆ่าพวกเขาเล่า หรือว่าเจ้าคิดว่าลูกศิษย์ทั้งสองคนนั้นแข็งแกร่งมาก สามารถจัดการกับปีศาจร้ายที่พละกำลังใกล้เคียงกับแดนนิพพานประเภทนี้ได้หรือ เหลียนอิงเฉียวกล่าวอย่างเยอะเย้ย สถานที่ที่อันตรายขนาดนี้ไม่คิดว่าเจ้าจะไม่บอกพวกข้า หากเจ้าเด็กนี่ตายข้างในนั้นเช่นนั้นตาเฒ่าข้างคงจะต้องตามมาคิดบัญชีกับข้าโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแน่ หูตงเฉิน พ่นลมหายใจอย่างโกรธเคือง แน่นอนว่าคนที่ตกตะลึงที่สุดก็คือหลิวเมงเอ๋อ หล่อนค่อนข้างเข้าใจหลัวซิวก่อนหน้านี้หลัวซิวไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องค่ายกลแม้แต่น้อย แต่กลับสามารถสร้างค่ายกลภาพลวงตาที่ร้ายกาจขนาดนี้ข้างในเขตมิติลึกลับได้ทั้งยังสามารถขังปีศาจร้ายที่มีพละกำลังใกล้เคียงกับแดนนิพพานตัวหนึ่งเอาไว้ด้วย ซุนสเวียวเรินม่อเทียนลันลันและหลัวซิวทั้งสี่คนเข้ารอบชิงชนะเลิศ ซุนสเวียวเรินกับม่อเทียน1กลุ่ม ลันลันกับหลัวซิว1กลุ่ม การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก็คือการดวลกันระหว่างผู้ชนะเลิศของทั้งสองกลุ่ม การแข่งขันเริ่มอีก3วันนับจากนี้ หวังเฉวียนพูดจบก็ออกไป ตอนนี้จิตใจเขาย่ำแย่จนถึงที่สุด ความปรารถนาของ หวังเฉวียนพังทลายลงแล้ว อีกทั้งพังทลายอย่างน่าอนาถอีกด้วย ลูกศิษย์อันเป็นที่รักตามไปถึง3คน ทั้งหมดนั้นเป็นสายเลือดนักยุทธที่ค่อนข้างโดดเด่น หนึ่งในนั้นจะมีจิตเพลิงอนาคตอันยาวไกลแต่กลับต้องมาตายอยู่ข้างใน หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้น หลัวซิวติดตามกู่ตงเฉินพวกเขาออกไป คนที่อยู่บนยอดเขาก็ต่างแยกย้ายออกไป สิ่งที่หลัวซิวรู้ว่าน่าขันก็คือ เขาคิดไม่ถึงว่าเขาจะได้ประลองกับยายหนูลันลันจริงๆ เขามีความกดดันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลันลัน มุ่งมั่นว่าจะเอาชนะหลัวซิว ทว่าความสัมพันธ์ของนางกับหลัวซิวไม่เลวเลย หากไม่ใช่เพราะหลัวซิวช่วยนางแล้ว นางก็คงเป็นอันดับสุดท้าย หลัวซิวเองไม่เข้าใจเช่นกันว่าทำไมลันลัน หาได้น้อยขนาดนี้ทว่าคนอื่นได้ถึง45อัน สถานที่ประลองก็คือลานขนาดใหญ่ด้านในตำหนักเทพยุทธ ท่านประลองนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ถึงเวลาคนที่มาชมค่อนข้างเยอะ นี่คือลานประลองของแดนฝึกตนขั้นสูงสุด อีกทั้งยังมีคนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งแต่ละคนล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ลันลัน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่น้อยในทวีปราชัน เนื่องจากนางเป็นคนแห่งเผ่าโลหิตสีครามที่ทรงพลัง แต่เป็นความลับเพราะพลังแข็งแกร่งหน้าตาน่ารักอ่อนหวานค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจ ม่อเทียน เป็นคนที่ลึกลับคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาของเขา รู้เพียงว่าพละกำลังเขาแข็งแกร่งมาก อีกทั้ง ยังท้าประลองกับผู้แข่งอายุน้อยๆที่มีชื่อเสียงแห่งทวีปราชันไปทั่วสารทิศ ตัวเขาเอง ยังเป็นสายเลือดนักยุทธที่เก่งกาจอีกด้วย ซุนเสวียนเร่ไม่ต้องพูดถึง เขาเป็นลูกศิษย์คนโตของหวังเฉวียน ลือกันว่าเขาเป็นฆาตกรเลือดเย็น อีกทั้งยังมีนิสัยแปลกประหลาดในตำหนักเทพยุทธที่ไม่มีใครเข้ากับเขาได้เลย หลัวซิว คนที่มีชื่อเสียงแห่งพิภพมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ เขาทำให้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองกำลังมากมายของทวีปกลายเป็นตัวตลก คือเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุด อีกทั้งก่อนหน้านี้ ยังได้อันดับหนึ่งในการแข่งขันหลอมโอสถแห่งทวีปราชัน แสดงทักษะการหลอมโอสถที่ยอดเยี่ยมของเขาออกมา เดิมทีตัวของเขาก็มีพละกำลังแข็งแกร่งมาก ทั้งยังเป็นลูกศิษย์ของหวงเจี้ยนเทียน แต่เท่าบ้าคลั่งในอีกด้วย ฝึกฝนเคล็ดวิชาไท่เก๊กพิชิตมังกรเป็นต้น ดังนั้น การประลองครั้งสุดท้ายนี้จึงค่อนข้างน่าสนใจ เนื่องจากพละกำลังของทั้งสี่คน ล้วนค่อนข้างที่จะพอๆกัน หากพวกเขาปะทะกันจะเกิดผลอย่างไรนะ ทุกคนค่อนข้างที่จะคาดหวัง งานประลองราชันที่ตำหนักเทพยุทธเป็นผู้จัด ในฐานะที่เป็นผู้จัดยังนำสิ่งของอย่างผลรังสรรค์ออกมาเป็นรางวัลอีกด้วย เดิมทีหวังเฉวียนตั้งใจว่าจะให้ลูกศิษย์ทั้ง4คนของตัวเองได้รับชัยชนะ แต่ผู้ใดจะคิดว่าลูกศิษย์ของตัวเองจะตายไปเสียแบบนี้ เรื่องนี้ถูกคนนำไปเล่าเป็นเรื่องตลกแพร่สะพัดไปทั่วทั้งทวีปราชัน อาจารย์อาริกท่านเก่งกาจจริง ไม่นึกเลยว่าจะสร้างค่ายกลเป็นด้วย แม้แต่เรายังไม่รู้เลยกูจงเฉินจ้องมองหล่อซิวที่กำลังเขมือบอาหารอันโอชะบนโต๊ะอย่างหิวโหย เขาพูดอย่างยิ้มแย้ม ใช้สายตาที่สงสัยจ้องมองหลัวซิว โอเคมิงเองก็ไม่เชื่อเช่นกัน ตัวหลัวซิวต้องฝึกฝนอีกทั้งยังต้องหลอมโอสถ จะมีกระจิกกระใจไหนที่ไปเรียน สร้างค่ายกล แม้แต่กูจงเฉินกับโอเคมิงจะหลอมอาวุธและหลอมโอสถก็ยังไม่ไหว แต่ด้านค่ายกลนะว่าพวกเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญ ไม่ฉะนั้นพวกเขาคงมีชีวิตอยู่โดยเปล่าประโยชน์ เนื่องจากการสร้างค่ายกลไม่ซับซ้อนเหมือนกับการหลอมอาวุธและหลอมโอสถ อาจต้องลงแรงลงใจสักหน่อย จำอักขระวิญญาณบางส่วนสื่อสารให้มากแค่นี้ก็ได้แล้ว หากข้าสามารถสร้างได้ พระเจ้าทุกคนให้ฝึกวิญญาณ 1,000 ล้านก้อนกับข้าเป็นอย่างไร หลัวซิวกล่าวออกมาอย่างอารมณ์ไม่ดี กูตงเฉินและอูขมิงไม่พนันเพราะเขารู้ว่าถ้าพนันกับหลัวซิวนั้นก็ต้องแพ้แน่นอน พูดมาตามตรง ลูกศิษย์อันเป็นที่รักอีก2คนของวังเฉวียนเป็นฝีมือของท่านใช่หรือไม่ กูตงเฉินสงสัยเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ หลัวซิวกล่าวอย่างยิ้มแย้มหากเป็นฝีมือของข้าแล้วก็ ข้าจะทำเหมือนกับหม้อเทียน ยั่วโมโหวังเฉวียนสักหน่อย น่าเสียดาย ที่ข้าไม่เจอกับลูกศิษย์ของเขา หลัวซิวครั้นจะเล่าความจริงให้เขาฟัง หากยังไม่ได้ผลรังสรรค์ ก็ไม่มีทางแพร่งพรายเรื่องพวกนี้ออกไปอย่างเด็ดขาด หัวใจปีศาจของท่านมากมายขนาดนั้น ท่านจะใช้อย่างไร ให้เรานำมาใช้สร้างค่ายกลเถอะ ของแบบนี้พวกเราแค่เคยได้ยินเท่านั้นยังไม่เคยเห็น เจ้าพวกนั้นก็สั่งงานไปก่อนหน้านี้ ตอนอยู่ภูเขาปีศาจซื้อวันไม่มีหัวใจปีศาจเป็นแค่แมลงตัวเล็กเท่านั้น กูต้องเฉินกล่าวพร้อมยิ้มบางๆคิดราคาพี่น้อง ดวงละ100 ล้าน นั่นเป็นหัวใจที่ข้าได้มาอย่างยากลำบาก ผึกวิญญาณขาดไปแม้แต่เพียงก้อนเดียวข้าไม่ขาย หลังจากเราสิวทราบถึงความเก่งกาจของค่ายกล รู้ถึงความร้ายกาจหัวใจปีศาจ เหล่านี้เหมาะกับการสร้างค่ายกลมากกว่า เมื่อเทียบกับผึกวิญญาณระดับสูง เมื่อกินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว หลัวซิวก็กลับไปพักผ่อนอย่างห้องที่ห้อง เขาอยู่ข้างในนี้มานานขนาดนี้เหนื่อยมากจริงๆ เขาพยายามรักษาสภาพเอาไว้ให้ดีที่สุด เพื่อเข้าร่วมการประลองครั้งสุดท้าย เขาหวังเพียงได้ผลรังสรรค์ สาวสวยผู้สูงส่งและเย็นชาอย่างพยโยกก็จะจุพิษเขา สุมยาก็ด้วยเช่นกัน นี่จะเป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาอยากได้ผลรังสรรค์ ลั่นลั่น ข้อมูลของยายหนูนี่มีไม่มาก อีกทั้งข้อมูลของเท่าโลหิตสีครามก็น้อยมากเช่นกัน อูไคมิง บอกเพียงแต่ว่า พวกเขาเป็นสายเลือดอายุที่เก่งกาจ ส่วนมีความสามารถอะไรนั้น แม้แต่เขาก็ยังไม่รู้กูจงเฉินกล่าวทำให้หลัวซิวขมวดคิ้ว ตอนการประลอง หลัวซิวใช้อาวุธไม่ได้ แล้วก็ใช้วิชามารพวกนั้นไม่ได้เช่นกัน พละกำลังที่ได้รับจำกัดไปบางส่วน ทว่าการต่อสู้ของเขาเป็นบทที่คาดเดาไม่ได้ ยังเหลืออีก2 วันกว่าจะเริ่มการประลอง รอบรองชนะเลิศของผู้แข็งแกร่งทั้งสี่ จากทวีปจำนวนมากมายที่ทวีปราชันแห่งนี้ โดยผ่านค่ายกลเคลื่อนย้าย เพื่อชมการประลองครั้งสุดท้ายของงานประลองใหญ่ในครั้งนี้ นับตั้งแต่หลังจากที่สร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายสำเร็จเรียบร้อย มักจะมีการมาหาสู่กันระหว่างแต่ละทวีปบ่อยครั้ง ซึ่งถือเป็นเรื่องดีสำหรับโลกมนุษย์ แต่ทว่าตอนนี้แต่ละทวีปใหญ่ก็มีศัตรูคนเดียวกัน เนื่องจากพวกเขาไม่ชอบวิธีการของทวีปราชัน ที่ทำร้ายลูกศิษย์ที่พวกเขาส่งมา เข้าร่วมรายการแข่งขันจนบาดเจ็บไปมากมาย หลัวซิวเป็นเพียงคนนอกเพียงคนเดียว ที่สามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศ นอกเหนือจากคนของทวีปราชัน ดังนั้นคนอื่นๆจำนวนมากมายต่างก็มาเพื่อสนับสนุนเขา พวกเขายินดีจ่ายเงินราคาสูงสำหรับเดินทางมาเพื่อสนับสนุนหลัวซิว อาจารย์อาเล็ก มีคนมาหาท่านกูจงเฉินเคาะประตูเรียก หลัวซิว เปิดประตูกูจงเฉินก็กล่าวเสียงเบาๆ คนที่มาหาท่านคือม่อเทียน คนนี้หัวนอนปลายเท้าไม่ชัดเจนท่านต้องระวังตัวหน่อย หลัวซิวพยักหน้าพร้อมกับเดินมาที่กลางห้องโถง ม่อเทียนเป็นผู้ชายที่รูปโฉมธรรมดาแต่พละกำลังกลับไม่ธรรมดา คนที่สังหารลูกศิษย์ของหวังเฉวียน หมายความว่าตัวเขากับคนที่อยู่เบื้องหลังเขามีเส้นสายที่ค่อนข้างใหญ่และลึกลับ เมื่อเห็นหลัวซิวมาถึงม่อเทียนยิ้มบางๆเขาทันที แนะนำตัวคงไม่จำเป็นแล้วละข้ามาเจ้าเพียงเพราะมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเจ้า หลัวซิวสีหน้าสงสัยเช่นนั้นเชิญว่ามาเถิด รอยยิ้ม บนใบหน้าของม่อเทียนหายไป กลายเป็นสีหน้ากังวลเพราะประกาศว่าหลัวซิว ข้าพูดกับเจ้าตามตรง หากตอนอยู่ในสนาม ข้าเอาชนะศูนย์สิบเอ็ดเล่นไม่ได้ เขาเป็นลูกศิษย์คนโตของวังเฉวียน พละกำลังแข็งแกร่งมาก ข้าเคยปราบมือเขาตอนที่อยู่ในเขตมิติลึกลับหลัวซิว ตกตะลึงเขาไม่คิดว่าม่อเทียนจะมาบอกเรื่องนี้กับเขา ที่ทวีปราชันนี้มีกองกำลังใหญ่คือเผ่ารงสีครามหมู่บ้านนักยุทธและตำหนักเทพยุทธในนั้นมีตำหนักเทพยุทธที่ไม่ได้รู้จักยังแพร่หลาย แต่ว่าเผ่าโลหิตสีครามและหมู่บ้านนักยุทธกลับค่อนข้างอยู่กันอย่างเงียบๆหลัวซิวพยักหน้าก่อนนี้อูเคยมีเคยบอกเขา ม่อเทียนกล่าวเสียงเบา ลันลันเป็นคนแห่งเผ่าโลหิตสีคราม แต่ว่าเป็นคนที่หมู่บ้านนักยุทธของข้าส่งตัวมา ผู้ที่ได้รับชัยชนะในการประลองราชัน นอกจากจะได้รับผลรังสรรค์ของตำหนักเทพยุทธ์แล้ว ยังจะได้รางวัลที่ใหญ่กว่านี้อีกอย่างหนึ่ง รางวัลนี้คืออะไรข้าเองก็ไม่รู้ แต่หัวหน้าหมู่บ้านของข้าบอกว่า รางวัลนี้สามารถทำให้ถึงแดนนิพพานได้ ดังนั้นเพื่อได้รางวัลแล้วตำหนักเทพยุทธ์จึงไม่เลือกวิธีการเพื่อทำให้เขาชนะ ไม่นึกเลยว่า ม่อเทียนจะเป็นผู้ที่มาจากหมู่บ้านนักยุทธก่อนหน้านี้หลัวซิวยังสงสัยอยู่ว่าเหตุใดหมู่บ้านนักยุทธจึงไม่ส่งคนมา ไม่คิดว่าม่อเทียนจะปิดบังตัวตนได้อย่างมิดชิด แม้แต่อู่ไคหมิง ก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา แม่ของข้าเป็นชาวยุทธหมู่บ้านนักยุทธ แต่ข้าไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรงของหมู่บ้านนักยุทธ แต่ข้ามีสายเลือดของหมู่บ้านนักยุทธเหล่านี้จะไม่ต้องตกใจ คนที่สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ก็น่าจะรู้ความลับของงานประลองราชัน ดังนั้นข้าถึงได้มาบอกเจ้า หลัวซิวถาม เหตุใด เจ้าถึงไม่มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนี้ ม่อเทียนส่ายหน้าอย่างยิ้มแย้ม ซุนซิเบลเรนเป็นแดนวิญญาณยุทธช่องกลาง ทั้งๆยังหลอมรวมจิตยุทธที่ค่อนข้างร้ายกาจเอาไว้บนแขน หลังจากเขาหลอมรวมจิตยุทธนั่นเขาสามารถใช้แขนข้างหนึ่งให้กลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจได้จิตยุทธมีสองประเภท ประเภทหนึ่งได้มาจากการฝึกตัวเอง อีกประเภทหนึ่งได้มาจากการหลอมรวม สำหรับความลี้ลับมหัศจรรย์ข้างในนั้นหลัวซิวไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองย่อมไม่แน่ใจ การประลองคือการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ถึงตอนนั้นข้าจะพยายามฝืนเอาไว้สักระยะหนึ่งเพื่อให้เจ้าได้เห็นรูปแบบจิตยุทธนั้นของเขา ครั้งก่อนเขาไม่ได้ออกมาใช้ข้ากันนี้แล้ว ไม่ฉะนั้นข้าคงไม่ได้มายืนคุยอยู่กับเจ้าตอนนี้ ม่อเทียน ค่อนข้างหวาดกลัวต่อจิตยุทธนั้นมากเลยทีเดียว หลัวซิวถามอย่างไม่เข้าใจ เหตุใดเจ้าถึงต้องทำเช่นนี้ ม่อเทียนกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เพราะข้าคิดว่าเจ้านิสัยไม่เลว ไม่คิดว่าจะสามารถสังหารลูกศิษย์ทั้งสองคนของวังจีมันได้ หากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ เจ้าต้องนำหัวใจปีศาจจำนวนมากมอบไปแก่ยายหนูแห่งเผ่าโลหิตสีครามนั่น ผู้หญิงคนนี้พละกำลังแข็งแกร่งมาก แต่กลับไม่มีความอดทน การตามหาปีศาจร้ายไม่ใช่จุดแข็งของนาง ไม่ว่าเจ้าจะไม่ยอมรับก็ตาม แต่ข้ายังเชื่อในสิ่งที่ข้าคาดเดา หลัวซิวไม่ยอมรับ เขาเพียงแต่ยิ้ม ตอนนี้ข้ายังไม่รู้ว่าจะสามารถเอาชนะยายหนูแห่งเผ่าโลหิตสีครามนั้นได้หรือไม่ ม่อเทียนโบกมือ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ข้าหวังเพียงหลังเจ้าได้รางวัลลึกลับนั้นแล้ว จะบอกข้าได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ข้าแค่สงสัยเท่านั้น เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แม้บนใบหน้าของหลัวซิวจะแฝงไปด้วยรอยยิ้ม กลับรู้สึกหนักใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพละกำลังของซุนซิเวเรนแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดเดาไว้ เดิมทีเขาบอกว่าพละกำลังของซุนซิเวเรนก็เหมือนกับ ชวนและกงซุนเจีย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเสียแล้ว หลังจากที่ส่งหม้อเทียนกลับไปแล้ว อู่ไคหมิงกับกู่ตงเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านในห้องของหลัวซิว พวกเจ้าคงได้ยินหมดแล้ว หลัวซิวยักไหล่ทั้งสองข้าง แน่นอน ไม่คิดว่าจะหมอนี่เนี่ยจะเป็นคนที่มาจากหมู่บ้านนักยุทธแม้แต่ข้าก็ยังไม่รู้ แม้ข้าจะไม่แน่ใจแต่ข้าเชื่อในคำพูดของเขานะ อู่ไคหมิงกล่าว กู่ตงเฉินพยักหน้า ไม่ผิดหรอก เมื่อเห็นท่าทางที่เลือกวิธีการนั้นของวังจีเวนก็รู้ว่างานประลองราชันนี้ไม่ธรรมดา แล้วการแข่งขันรอบสุดท้ายคืออะไรกันแน่นะ แม้ฝ่ายจัดงานของงานประลองราชันคือตำหนักเทพยุทธแต่กลับเป็นการประชุมครั้งใหญ่ของทวีปทั้งทวีปราชัน สำหรับรางวัลลึกลับนั่นนะคิดไม่ออกจริงกันว่ามันคืออะไร อูเคมิงกล่าว เขาไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านนักยุทธช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว เนื่องจากถือว่าเขาเป็นคนที่หลุดพ้นออกจากหมู่บ้านนักยุทธแล้ว หากกลับไปแล้วก็ถูกต้องคนมากมายพูดจาแดกดัน ตาแก่บ้านนั้นอาจจะรู้นะแต่ว่ากลับไปตอนนี้ก็อย่าดีกว่า รอให้เอาชนะยายหนูนั่นได้ก่อนค่อยว่ากัน กูตงเฉินกล่าว ภายในพริบตาว่าเวลา2 วันก็ผ่านไปแล้ว หลัวซิวกับลันลันเป็นสนามแรก ลานกว้างของตำหนักเทพยุทธเบียดเสียดกันเต็มไปด้วยผู้คน เนื่องจากลานกว้างอยู่ด้านในของตำหนักเทพยุทธ ดังนั้น คนที่เข้าต้องจ่ายค่าเข้า จึงทำให้ตำหนักเทพยุทธได้กำไรก้อนโต เจ้าคนชั่วขึ้นแท่นประลองแล้ว คิดไม่ถึงว่าคู่ต่อสู้เขาจะเป็นสาวน้อยผู้น่ารักคนหนึ่ง ไม่แน่ว่าเขาอาจจะลงมือไม่ลงก็ได้ฮวาเฉิงเย่ กล่าวด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง นั่นมันก็ไม่แน่หรอก เป้าหมายสุดท้ายของเขาคือผลรังสรรค์ หรือเออค่อนข้างเชื่อใจหลัวซิว หลังจากหลั่นๆขึ้นเวที กลุ่มคนด้านล่างก็แอบรู้สึกหนักใจแทนหลัวซิว ไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะเป็นสาวน้อยที่น่ารักคนนี้ ตอนสู้กันคนลำบากใจน่าดู หลัวซิวอย่าโทษข้า ข้าต้องเอาชนะเจ้าให้ได้ หลั่นๆกล่าว